สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันเป็นคลิปที่สองนะครับกับการคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเอาสามสูตร หลักหน่วยล่างนะครับที่เข้ามานะครับสามสูตรจัดมารวมกันนะครับในชุดนี้เป็นสามสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วสูตรที่ลงหลักหน่วยล่างมีอยู่สี่สูตรนะครับ สูตรแรกที่ลงเป็นโค้งสุดท้ายลงไปให้เป็นคลิปแรกนะครับที่เหลือสามสูตรนะครับเรามาดูสามสูตรจับรวมกันในคลิปนี้สามสูตรนี้เทียบชนกันแล้วชนกันที่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็จะจับคู่ให้กับหลักสิบที่ลงให้ดูก่อนหน้านี้ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube นะครับกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวชนนะครับเทียบชนจากสูตรที่สามนะครับที่เข้ามาทีหลังนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ของงวดที่แล้วลงเทียบชนไว้กับอีกหนึ่งสูตรชนกันที่ แปดกับหนึ่งนะครับ เข้ามาที่เลขเจ็ดนะครับ สูตรที่สองนะครับชนกันที่เจ็ดกับศูนย์ของงวดที่แล้ว หนึ่งกับศูนย์นะครับแล้วก็สูตร ที่หนึ่ง เทียบชนกันนะครับจากสูตรที่สามที่เข้ามาน้อยที่สุดนะครับ งวดแรกนี้ชนกันที่เลขหนึ่งนะครับตัวเดียวผลรางวัลที่ออกเก้าหนึ่ง เลขหนึ่งเข้ามาชนกันหกกับห้านะครับออกสองหก ชนกันที่เลขศูนย์นะครับตัวเดียว ออกห้าศูนย์ ชนกันหกกับสามนะครับออกหกสาม หลักหน่วย ชนกันหนึ่งกับสี่นะครับออกสามหนึ่ง ชนกันห้ากับแปดนะครับออกห้าแปด เอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับเลขแปด ชนกันสี่กับเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดนะครับเข้ามา แต่ว่าของงวดที่แล้วนี่อยู่คนละคู่นะครับงวดนี้จับมาคู่กันรวมกันทั้งสามสูตรนะครับ เรามาดูสูตรนะครับสูตรที่หนึ่ง สถิติสูตรนี้เข้ามางวดแรกจากงวดที่ออกสองศูนย์นะครับเป็นตัวเลขห้าตัว เข้ามาก็ยังไม่ผิดนะครับ งวดแรกที่ลงสิบหกกันยานะครับเข้ามาแล้วก็หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาเข้ามานะครับ กับผลรางวัลที่ออก เจ็ดเจ็ดนะครับ ของงวดที่แล้วลงเทียบชนไว้กับอีกหนึ่งสูตรนะครับชนกันที่เลขหก ผิดนะครับสูตรที่เอามาชนผิดสูตรนี้เข้ามา ที่เลขเจ็ด เรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักหมื่นมาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งแล้วก็บวกด้วยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ หลักหมื่นก็คือเลขเจ็ด หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเลขแปด หลักสิบเลขสี่ เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่เป็น ยี่สิบเจ็ดนะครับ ได้เลขเจ็ด ตัวแรกลบหนึ่งนะครับสูตรนี้เหลือหก หกบวกสอง ได้เลขแปด แปดบวกหนึ่ง ได้เก้า เก้าบวกหนึ่ง สิบนะครับเอาตัวท้ายก็คือเลขศูนย์นะครับ เจ็ด หก แปด เก้า ศูนย์ สิบหก ตุลาคมนะครับหกแปดจะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ กับ หลักหน่วยล่างนะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง สูตรที่สอง สถิติเข้ามาทีหลังสูตรที่หนึ่งนะครับ เข้ามางวดแรกจากงวดที่ออกศูนย์หกเป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับสูตรนี้ สถิติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ของงวดที่ผ่านมา เจ็ด เจ็ด สูตรนี้ที่เห็นผลงานก็สองงวดล่าสุดเหมือนกันนะครับ เข้ามา เรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักร้อยบนมาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองแล้วก็บวกด้วยหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง หลัก ร้อยบนก็เลขเก้า หน่วยหน้าครั้งที่สองนะครับเลขสอง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งเลขสอง เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองอีกเป็นสิบห้า ได้เลขห้าลบสามนะครับตัวแรก ห้าลบสามเหลือสอง สองบวกหก ได้เลขแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง สิบหก ตุลาคมหกแปดนะครับจะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ ในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ เรามาดูสูตรที่สาม สูตรที่สาม สถิติเข้ามาทีหลังนะครับสูตรนี้ เป็นตัวเลขห้าตัวนะครับเข้ามาจากงวดที่ออกเก้าหนึ่ง ลงงวดแรกก็หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมากับผลรางวัลที่ออก เจ็ดเจ็ดนะครับเลขเจ็ดเข้ามา เรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักพันบวกหลักหน่วยบน แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับสามตำแหน่ง หลักพันก็คือเลขหก หน่วยบนเลขแปด แล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับเลขห้า หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า ได้เลขเก้า สูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับห้าตัวก็จะเป็น เก้าก็จะเป็นสอง ห้า แปด หนึ่ง สิบหก ตุลาคมหกแปดนะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับหลักหน่วยล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็บอกไปแล้วเนาะครับผมทีนี้เรามาเทียบชนกันดูนะครับระหว่างสามสูตรนะครับงวดนี้ สูตรที่หนึ่ง เจ็ดหกแปดเก้าศูนย์ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง ห้าสองแปดหนึ่ง แล้วก็สูตรที่สาม เก้าสองห้าแปดหนึ่ง ตัวที่ชนนะครับครบสามสูตรนะครับก็ จะเป็นเลขแปดนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ นอกนั้นก็ สองสูตรหนึ่งสูตรนะครับเลขศูนย์มีหนึ่งเลขหนึ่งมีสอง เลขสองมีสองสูตรนะครับเลขสามไม่มีเลขสี่ไม่มี เลขห้ามีสองสูตรเลขหกมีหนึ่งสูตรเลขเจ็ดมีหนึ่งสูตรเลขแปดนะครับมีสามสูตรนะครับเลขเก้ามีสองสูตรนะครับ ก็วัดไปตัวเดียวนะครับ ตามสูตรก่อนนะครับแต่ภาพรวมจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ชุดนี้ก็ เก็บไว้ที่เลขแปดนะครับ แปดตัวเดียวเพียวๆจะมาไหมนะครับ สิบหกตุลานะครับ ถ้าเราลองมาจับคู่ดูนะครับกับหลักสิบที่ลงให้ดูก่อนหน้านี้ หลักสิบนี่ก็เป็นสามสูตรเทียบชน สามสูตรเก่าที่เข้ามาเหมือนกันนะครับ ชนกันที่เลขศูนย์กับเลขเจ็ดนะครับจับคู่ชุดกับหลักหน่วยชุดนี้ดูนะครับ ศูนย์กับเจ็ด หลักสิบ หลักหน่วยนะครับแปดตัวเดียวจับคู่ก็ ศูนย์แปด เจ็ดแปดนะครับ จะมาไม่มานะครับท่านผู้ชมลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับชุดนี้ ถ้าดูกับชุดแรกนะครับก็ชนกันที่คู่ศูนย์แปดนะครับ จะเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์จากสูตรนะครับ ส่วนมันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ไม่มีใครรู้นะครับแล้วก็การตัดสินใจนี้ก็ของใครของมันนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ